สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวเลื่อยตัดกิ่งสูงนะครับผมตัวใหม่ไร้สายใช้แบตเตอรี่พกพาไปไหนก็สะดวกใบเลื่อยนะครับผม แปด นิ้วครับ รอบเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะครับผมถือว่าสูงมากๆเลยถอดออกได้เดี๋ยวผมจะสอนถอดให้ดูนะครับผม กดตรงกลางนะครับ แล้วก็หมุนไปทางขวาอ่ะแบบนี้นะครับผมใส่ก็เหมือนเดิมครับกดตรงกลางลงไป ให้มันเฉียงนะครับจะมีกึ่งกลางอยู่เฉียงเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนกลับแบบนี้แล้วส่วนเจ้าตัวนี้สามารถยืดนะครับ โดยการหมุนตรงนี้ ยืดได้นะครับ นี่นะครับสูงขนาดนี้อ่ะ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับ ความสูงของเขานะครับที่ได้ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับเก็บง่ายๆเหมือนกันครับหมุนเก็บดันลงมา หมุน แค่นี้เองหัว ปรับได้ ปรับลงแบบนี้ได้ แล้วก็ปรับแบบนี้ได้เหมือนกัน คือจะปรับเป็นองศาไหนก็ได้ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับในกล่องเนี่ย ของทาง IMAX จะแถมไปให้สองก้อน เป็นแบต รุ่นใหม่นะครับ กดเลยไม่ได้เห็นไหมกดเลยไม่ได้เราต้องกดตรงนี้ครับเลื่อนลงมา ถึงจะกดได้ วันนี้เราจะมาตัดกิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมถ้ากิ่งที่บ้านท่านสูงประมาณนี้นะครับผมช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ย ก็ควรจะตัดออกนะครับผมเริ่มตัดเลยนะ ง่ายไหมแค่นี้เอง ง่ายแค่นี้เอง นี่ระวังหัวกันด้วยนะครับผมนี่ก็คือประสิทธิภาพนะครับของเจ้าตัวเลื่อยตัดกิ่งสูงนะครับ IMAX นะครับผม คือไม่ใช่มีแค่ตัวนี้นะครับเราจะมีตัวเลื่อยตัดพุ่มด้วยจะเป็นอะแดปเตอร์ใส่กับตัวนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นตัวนี้ คืออันนี้เราจะจะเป็นสินค้าแยกนะครับเปลี่ยนหัวง่ายๆอย่างที่ผมบอกเลยกดนะครับกดเข้าไปให้ตรงกับเฟืองนะครับเขาจะมีเฟืองอยู่นะครับผม กดเข้าไปนะครับอ่ะเข้าไปแล้วแล้วก็หมุน แค่นี้เองครับท่านสามารถนะครับหาซื้อได้ตาม Lazada Shopee นะครับผมมีวางขายนะครับเลื่อยตัดกิ่งสูง ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ IMAX ตัวนี้รุ่นใหม่นะครับผมยังไงสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ